คณะดนตรีคณะนี้เขาขวัญผวาเลยนะคะ คือเขาไปแสดงมา เขาก็กำลังขับรถตู้ในกำลังกลับ ปรากฏว่าระหว่างทางมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับบิ๊กไบค์มาแล้วก็ปาดหน้านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมาถามบอกว่ามึงบีบแตรใส่กูทำไม แล้วก็ชักปืนขึ้นมาคุณผู้ชมทำทำท่าเหมือนจะยิงอ่ะ แล้วก็บอกด้วยว่ากูเป็นตำรวจลองดูค่ะ
พี่พี่คะไม่ไม่
มึงหาอะไรกู
ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่ใช่ค่ะ
บีบแตรใส่กูทำไม กูอยู่ซ้ายนะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะขอโทษ พี่คะขอโทษขอโทษด้วยค่ะพี่ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
กูอยู่ซ้ายนะกูอยู่ขวานะ
ใช่ค่ะ
เอามือตัดตามกูมา กูติดไฟแดงอยู่อะ
ค่ะ
ไม่ใช่คันนี้หรอกไม่ไม่มีใคร
มีคันเดียวมึงที่หลังกูอะดูจับอยู่ติดไฟแดงอะคุณตำรวจ
พี่ขอขอโทษด้วยค่ะพี่
ทำไมอะ
พี่คะขอโทษด้วยค่ะพี่
มึงบีบแตรใส่กูทำไมอยู่ซ้ายอะ
พี่คะพี่คะ
นี่แหละคุณผู้ชม บีบแตรใส่กูทำไมกูเป็นตำรวจ อีกฝั่งหนึ่งก็ตำรวจก็ตำรวจสิ ส่วนผู้หญิงในรถตู้ก็พี่ขอโทษค่ะขอโทษแล้วขอโทษอีกนะคุณผู้ชมนะ กลุ่มนักดนตรีนักร้องแล้วก็แดนเซอร์เขาโพสต์เตือนภัยว่ากลางดึกของ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังกลับมาจากการแสดงที่อำเภอค่ายบางระจันสิงห์บุรี มาติดสัญญาณไฟแดงอยู่ที่เขตพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ปรากฏว่ามีรถบิ๊กไบค์ไล่ตามมาจากฝั่งลพบุรีก่อนจะมีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ลงมาต่อว่าแล้วก็ด่าทอบอกบีบแตรทำไม รถกูเนี่ยจอดชิดด้านซ้ายถูกต้องตามกฎตามระเบียบกูเนี่ยเป็นตำรวจหลังจากนั้นก็มีการปะทะคารมกันนะคะโดยมีเสียงผู้หญิงเนี่ยกล่าวขอโทษมาเป็นระยะระยะแล้วก็มีรถตู้แล้วก็รถเก๋งมาจอดสมทบอีกสองคัน
ไม่ไม่ใช่
ก่อนที่ชายคนนี้จะประกาศก้องอีกครั้งบอกกูเป็นตำรวจ
ไม่มีค่ะ
ทำท่าจะชักอาวุธจากเอวด้านซ้ายเนี่ยออกมาคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นนะคะแล้วก็แสดงความสนใจว่าเอ๊ะความจริงแล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นใครกันแน่ ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังผู้ใหญ่ต้นเขียวเพชรผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีเป็นเจ้าของวงไม้เลื้อยก็เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนักร้องกับแดนเซอร์เขากลับบ้านมาค่ะมันลักษณะก็คือกำลังเดินทางกลับบ้านคือกลับมาก่อนมาทราบเรื่องจากคนขับรถตู้แล้วก็ลูกวงยืนยันว่าไม่ได้บีบแตรตามที่ชายคนนี้กล่าวอ้างเพราะว่ารถเนี่ยออกตัวมาแล้วจนกระทั่งถูกปาดหน้าให้จอดก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะในรถมีแค่คนขับเป็นผู้ชายคนเดียวส่วนที่เหลือคือเป็นผู้หญิงหมดเลยคุณผู้ชมพยายามตะโกนขอโทษหลายครั้งเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายจนมีเพื่อนๆอีกสองคันเนี่ยมาสมทบแล้วก็ลงไปยกมือไหว้ขอโทษชายคนดังกล่าวจึงไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแต่ก็กลัวจนตัวสั่นนะเพราะหลายคนเนี่ยเห็นว่าลักษณะของผู้ชายที่เขาเอามือไว้ตรงเอวคุณผู้ชมเขาเห็นว่ามันเป็นด้ามปืนลักษณะเหมือนพยายามจะจะชักปืนออกมาเนี่ยที่ลูกศรแดงๆชี้คุณผู้ชมมือเขากำอะไรบางอย่างอยู่แต่คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขายืนยันว่ามันเป็นด้ามปืนคุณผู้ชมทีนี้พอเรื่องราวมันถูกเผยแพร่ออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีคนตามหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายคนนั้นเขาเป็นตำรวจหรือเปล่า ก็ไปถามเลยโรงพักที่มันอยู่ในเขตจังหวัดลพบุรีว่ามีตำรวจสภ.ใดที่ขับขี่รถบิ๊กไบค์บ้างพยายามเสาะหาอยู่นานจนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพบกับคุณพี่ท่านนี้แหละเขามีชื่อว่าร้อยตำรวจตรี
รอไฟแดงอยู่
รัฐรศินแป้นพงศ์อายุห้าสิบสี่ปีเป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.ท่าวุ้งลพบุรีไปเจอที่บ้านพักนะคะก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าคืนเกิดเหตุไปงานเลี้ยงที่จังหวัดสิงห์บุรีขณะเดินทางกลับ
ได้จอดข้างนอก
บีบแตร
รอสัญญาณไฟเขียวก็ถูกรถตู้เนี่ยบีบแตรไล่ไปสองครั้ง
เขามาจอด เขาบีบจอดปุ๊บแล้วก็บีบแตรเลย
เหมือนการเตือนแบบไม่พอใจตนก็เลยขับตามไปถามแล้วก็เกิดการโต้เถียงตามคลิปนั่นแหละยอมรับอารมณ์เสียเพราะปวดฟันคุณผู้ชมแต่ไม่ได้ทำร้ายใครนะ ส่วนที่ตะโกนว่ากูเป็นตำรวจเพราะก็เห็นว่ามันมีรถมาจอดสมทบอีกสองคันผมก็เกรงจะไม่ปลอดภัยเหมือนกัน และที่พยายามทำท่าจะชักอาวุธปืนเพราะว่ากลัวเหมือนกันไงที่ทำท่าชักนั้นเป็นแค่กล่องใส่แบตสำรองของกล้องติดหน้ารถไม่ใช่อาวุธปืนค่ะ
พี่คะขอโทษด้วยค่ะพี่
รู้นะ
ครับ
คือในสถานการณ์แบบนั้นน่ะถ้าเป็นสลับกันถ้าเป็นเขา และเป็นผม สลับกันคนเราต้องเอาใจเขาใส่ใจเรานะ
ครับ
คุณจะรู้สึกยังไง
ครับ
เออเพราะเรามาคนเดียว
ครับ
ผมก็ก็เสียวเออก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไง
ครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยก็ผมทำท่าทางไปงั้นน่ะ
ก็ เอาจริง ๆ ก็อยากจะขอโทษ
ก็คือผมยังไงก็ต้องขอโทษอ่ะคือมันได้เข้าใจกัน
อา อา ได้เข้าใจ เรียกมาคุยกันเนาะปรับความเข้าใจกันดีกว่าเนาะ
คนเรา เออ ได้ปรับความเข้าใจกัน
เออ ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงอะอา
ใช่ไม่ไม่มีอะไรเพราะว่า
ครับ
ถึงเราเป็นตำรวจจริงนะถึงเรามีปืนเราก็ไม่ไปยิงเขาไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออแล้วจริงๆตำรวจพกปืนขวาตรงนี้ซ้ายไม่ใช่
ครับ ครับ
เป็นกล่องกล่องไอ้กล่องชาร์จโกโปร
โอเค
กล่องไอ้แบตเตอรี่สำรองของไอ้กล้องที่ติด
สรุปก็คือเป็นตำรวจจริงๆนะคะไม่ใช่ปืนนะเป็นกล่องแบตสำรองเฉยๆยอมรับค่ะว่าใช้อารมณ์ดุเดือดมากไปเพราะหงุดหงิดปวดฟันมากตอนนั้นนะมันปวดฟันมันก็เลยหงุดหงิดก็ยินดีนะจะขอโทษกับทุกคน ขอโทษกับเหตุการณ์ในคืนนั้นด้วยปกติไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนแบบนี้หรอกทางผู้บังคับบัญชาก็เรียกให้ไปพบเพื่อสอบสวนตนเองไม่ปฏิเสธพร้อมยอมรับผิดและจะขอโทษทุกคนขอโทษสังคมด้วยค่ะ
แล้วเขาไม่สามารถบอกผมได้ด้วยว่ามีรถคันไหนเปิดแตรใส่
ครับ
ก็มีอยู่สองคันก็ทำให้ผมอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยแต่ผมยืนยันว่ามีรถมาเปิดแตรไล่ผมจริงๆ
ปกตินิสัยใจคอดาบเป็นอย่างงี้ หงุดหงิดบ่อยไหมหรือไง?
ไม่ไม่ครับไม่
ไม่ไม่บ่อยอืม
คือวันนั้นที่ผมงุนอยู่ผมปวดฟันด้วย
อ๋อ
เนี่ยใบเนี่ยอ่าใบอุดฟันเดี๋ยวใบใบอุดฟันมาให้
อยากจะขอโทษสังคม หรือขอโทษไอ้คู่กรณีเราอย่างไรบ้าง หรือว่าเราอยากจะคุยอะไรกับคู่กรณีไหมครับ?
ก็ ก็คือจริงๆอ่ะผมก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยนะแต่เพียงแต่ว่าผมนึกน้อยใจคืนนั้นอ่ะว่าคือตามความเข้าใจผมนะ
อือฮึ ครับ
ผมนึกน้อยใจเฮ้ยกูก็จอดรถข้างนอกนะกูไม่ได้ไปจอดขวางคุณนะ
อืม อือฮึๆ
แต่ถ้าผมผิดผมก็ยินดีจะขอโทษ
ครับ
เพราะว่าผมก็ไม่รู้เยอะแล้วคุณมาก็หลายคนคุณรู้เห็นเหตุการณ์เยอะ
ครับผม
ส่วนผมไม่มีพยาน
ครับ
แล้วไอ้ไอ้คลิปในกล้องโกโปรที่ผมใส่ไว้อะผมก็ลบไปแล้วเพราะผมไม่ไม่คิดจะอะไรใครไง
คอา ๆ ๆ
อ่ะก็ขอโทษนะปวดฟันอารมณ์ก็เลยร้อนไปหน่อย
อืมสรุปก็คือแตรก็ดัง
ค่ะ
ฟันก็ปวด
ใช่
แล้วดันเป็นคนขี้น้อยใจอีกคุณผู้ชมครับก็เลยทำท่าเหมือนกับจะปะทะกันแบบนี้ก็ขอโทษขอโพยกันไปนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนจะมีความผิดทางวินัยหรือกฎหมายหรือไม่เดี๋ยวรอตรวจสอบกันต่อไปคุณผู้ชมครับ
ค่ะ